องค์การบริหารส่วนตำบลท่านกำนันท่านผู้ใหญ่นะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ชมรมจักรยานนะครับอำเภอคงทุกท่านนะครับแล้วก็ ชมรมจักรยานบ้านบ้านปางนะครับแล้วผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านครับ ครับผมมีความยินดีเป็นยิ่งครับที่ได้มีโอกาสนะครับมาร่วมในกิจกรรมนะครับในการส่งเสริมการออกกำลังกายของตำบลบ้านปางในวันนี้นะครับซึ่งตามที่ท่านนายกได้นำเรียนพวกเรานะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับนอกจากจะเป็น ในที่ที่เรามาใช้ในกิจกรรมการออกกำลังกายในการปั่นเนี่ยเราก็มากันหลายครั้งแล้วนะครับก็ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่สำคัญนะครับของอำเภอคงของจังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งล่าสุดก็ได้รับโหวตนะครับให้เป็น Unseen New Chapter นะครับ ของภาคอีสานนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในยี่สิบนะครับแห่งของประเทศไทยนะครับก็จะเป็นที่รู้จักของพี่น้องทั่วประเทศนะครับที่จะแวะมาเยี่ยมเยียนสถานที่แห่งนี้นะครับวันนี้ก็เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์พื้นที่ด้วยนะครับก็ได้เชิญชวนชมรมปั่นนะครับจักรยานซึ่งเราจะปั่นกันทุกเดือนอยู่แล้วนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบสามนะครับ ก็อาจจะฝนฟ้าไม่อำนวยเท่าไหร่นะครับแต่เรามีความตั้งใจสูงนะครับดูจากความพร้อมของนักปั่นเนาะแล้วก็ผู้นำชุมชนก็มีความตั้งใจในการที่จะมาเตรียมงานนะครับทราบว่าตั้งแต่บ่ายสองได้มาเตรียมความพร้อมนะครับก็แสดงถึงความพร้อมเพรียงพวกเราที่จะต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองในอนาคตนะครับแล้วเราก็จะร่วมกันพัฒนาพื้นที่นี้นะครับให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่มีความยั่งยืนเนาะเราก็คงจะไม่เป็นแหล่งท่องเที่ยวชั่วครั้งชั่วคราวเราก็จะให้เกิดความยั่งยืนนะครับเพื่อความ มั่นคงของชุมชนของเราแล้วก็พี่น้องเราก็จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับวันนี้ต้องขอบคุณ ผู้บริหารนะครับโดยเฉพาะท่านนายกท่านกำนันนะครับที่ได้ช่วยกันเตรียมสถานที่แล้วก็ นำพี่น้องผู้นำได้มาร่วมกิจกรรมกันนะครับกิจกรรมวันนี้นะครับผมก็จะนำประชาสัมพันธ์ไปยังจังหวัดนะครับว่าเราได้มีการสานต่อนะครับหลังจากที่เราได้รับโหวตแล้วเนี่ยนะครับเราก็มีกิจกรรมต่อเนื่อง นะครับทราบว่าหลังจากนี้นะครับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏก็จะนำเรื่องชุมชนเราเนี่ยเสนอเข้าเป็น เขาเรียกว่าอะไรมรดกของจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นชุมชนวิถีชุมชนที่จะเป็นมรดกอนุรักษ์ในเรื่องวิถีชีวิตวัฒนธรรมของชุมชนบ้านเรานะครับให้มีความยั่งยืนต่อไปนะครับแล้วหลายหน่วยก็พร้อมที่จะมาสนับสนุนนะครับกิจกรรมตรงนี้นะครับก็ ต้องขอยินดีกับพี่น้องบ้านปางด้วยที่สำคัญเราก็ต้องช่วยกันพัฒนาพื้นที่ของเราเนาะนะครับได้คุยกับท่านนายกแล้วนะครับในช่วงเดือนนี้เดี๋ยวเราจะจะมาพัฒนา ให้มันมีความสวยงามมากขึ้นให้ เส้นทางเข้ามาเนี่ยให้มันสะอาดสวยงามนะครับแล้วก็น่ามองน่าชมมากขึ้นนะครับตรงไหนไม่ดีเราก็ช่วยกันค่อยๆพัฒนาไปนะครับต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับขอเปิดกิจกรรมปั่นจักรยานนะครับตำบลบ้านปางประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
เที่ยวไปตามตะวัน บุกบันไปตามลม สนุกสุขสมหัวใจง่ายความ ชีพที่ยาวนาน หรือสั้นแค่เพียงคำ เอาตูดแช่น้ำแล้วเดินต่อไป เธอเสาะหา นภาคลุมครอบสายลมคงรอบไว้ สายใจ ไหลลู่สู่สวรรค์ เที่ยงก็กินทัน บนมันไปใหญ่ ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น ครูก็ลืมตา ขึ้นมาดูตะวัน ว่าโลกสร้างสรรค์สวยงามให้เรา บอกให้รู้ ให้ดูความจริงทิ้งคืนเพื่อสู่เช้า ให้เรา ทิ้งเศร้า สู่สดใส โลกไม่มายา จะบ้าก็ในเมือง เรียกรุ่งเรืองก็คงจะไม่ โลกในความจริง คือสิ่งอยู่ในใจ นั่นแหละใสวัดความรุ่งเรือง อีเมคา นภาตระงานสายทานที่ผ่านเมือง สายลม นองเนืองสู่เขา เที่ยวตามใจปองท่องตามทางนี้ สุขอย่างนี้แล้วมีใดเท่า มันในความจริง แต่ยิ่งในตัวเรา มีเพื่อนเป็นภูเขาแล้วกลัวอะไร อีกทะเล ทั้งเฮทั้งกล่อมทั้งยอมเป็นเพื่อนใจ ต้นไม้สายคลองพี่น้องกัน